สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ เปิดแค่ 3 วัน เสาร์อาทิตย์ จันทร์ มีบริการส่งด่วนนะครับ EMS แบบลงทะเบียนนะครับ มีวงเงินรับประกันสินค้า มั่นใจได้เลยว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ พี่ๆท่านไหนที่อยู่กทมนะครับ สามารถนัดรับนัดชมได้ที่ JJ มอจตุจักรนะครับ ก่อนไปรับชมสินค้ารบกวนพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใคร ขอบพระคุณครับ แหวนทองคำขาวชูเพชร ประดับด้วยเพชรเกสรตรงกลาง 1 เม็ด 0.21 กะรัต เพชรเกสรโดยรอบอีก 21 เม็ด 0.11 กะรัต เพชรไหลแหวน 14 เม็ด 0.21 กะรัต เพชรรวม 0.53 กะรัต ตัวเรือนทองคำขาว 75% ไซส์แหวน 54 น้ำหนักรวม 4.9 กรัม ราคา 32,800 บาทครับ เนื่องจากมีพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าเพชรร้านผมน้ำร้อยหรือเปล่าเบลเยียมคัดไหม คลิปนี้จะขออธิบายโดยคร่าวๆนะครับ จะขอพูดตรงๆ แบบไม่อวยร้านตัวเองไม่อวยของตัวเองนะครับ ขออธิบายเรื่องน้ำเพชรก่อนนะครับว่าถามว่าน้ำร้อยหรือเปล่าขอตอบนะครับว่าไม่นะครับ ที่ร้านนะครับจะเป็นสินค้ามือสองสินค้าหลุดจำนำนะครับ ผสมกันนะครับ ปริมาณ 70% นะครับ อีก 30% จะเป็นงานชิ้นใหม่นะครับ เพชรน้ำร้อยนะครับ ถ้าเป็นสินค้ามือสองนะครับ หยิบแหวนเพชรมา100 วงนะครับ อาจจะไม่เจอเพชรน้ำร้อยสักวงก็ได้นะครับ เนื่องจากเพชรน้ำร้อยนะครับ พบได้ยากมากนะครับ ในสินค้ามือสองสินค้าหลุดจำนำนะครับ เพชรน้ำร้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะขายแยกนะครับ ซื้อเป็นห่อๆนะครับ หรือว่าเป็นเพชรติดใบเซอร์นะครับ ผู้ซื้อจะต้องซื้อเพชรแบบนั้นมานะครับ แล้วนำมาขึ้นตัวเรือนจ้างช่างจิวเวลรี่ออกแบบแล้วก็จัดทำตัวเรือนนะครับ ซึ่งกว่าจะได้แหวนเพชรมาวงหนึ่งเนี่ยราคาแพงมากนะครับ แพงกว่ามือสองหลายเท่ามากนะครับ ที่ร้านนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าน้ำ 96 97 ขึ้นหมดนะครับ จะคัดมาหมดนะครับ แต่ถ้าน้ำน้อยกว่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นงานเก่างานโบราณนะครับ เพราะงานเก่างานโบราณนะครับ คุณค่าของชิ้นงานนะครับ ไม่สามารถวัดได้ที่คุณภาพเพชรนะครับ จึงขอเรียนว่าสินค้าเพชรน้ำร้อยนะครับ คนที่ทำเครื่องประดับเพชรน้ำร้อยนะครับ ส่วนมากจะไม่ขายเป็นมือสองนะครับ เขาจะทำเก็บนะครับ ส่วนถ้าเป็นสินค้างานใหม่นะครับ งานมือหนึ่งนะครับ จะคัดน้ำ 97 ขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องเบลเยียมคัดนะครับ สมัยนี้นะครับ ถ้าเป็นเพชรงานใหม่นะครับ ที่ไหนก็เรียกว่าเบลเยียมคัดหมดนะครับ เนื่องจากสมัยก่อนนะครับ เพชรที่เจียไนได้รูปสัดส่วนเล่นไฟนะครับ จะมาจากประเทศเบลเยียมนะครับ หรือรองมาจะเป็นประเทศรัสเซียนะครับ เขาจึงเรียกว่าเพชรเบลเยียมคัดนะครับ เพชรที่มีคุณภาพเจียไนดีที่สุดนะครับ แต่สมัยนี้นะครับ มาตรฐานการเจียไนทุกประเทศนะครับ มีมาตรฐานใกล้เคียงกันหมดนะครับ แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ สถาบันวิจัยเพชรนะครับ สถาบันควบคุมคุณภาพเพชรนะครับ โรงงานเจียระไนเพชรนะครับเขาได้จ้างพวกนี้มานะครับ ควบคุมมาตรฐานการเจียระไนเพชรโรงงานเขานะครับ ไม่ว่าเพชรจะมาจากประเทศไหนสมัยนี้นะครับ เหมือนกันหมดนะครับ เกือบจะใกล้เคียงกันหมดแทบจะ100%แล้วนะครับ Belgium cut นะครับ จึงหมายความว่าเพชรที่เจียระไนสวยนะครับ เล่นไฟนะครับ ซึ่งคำว่า Belgium cut ในสมัยนี้จะตีความหมายว่าเป็นอย่างนี้นะครับ เพชรที่ร้านนะครับ ถ้าเป็นงานใหม่สวยเล่นไฟหมดนะครับ งานจิวเวลรี่ชิ้นไหนนะครับที่มี cut เป็น India cut หรือ India super นะครับทางร้านจะแจ้งให้ทราบหมดนะครับ พี่ๆสบายใจหายห่วงได้นะครับ ส่วนความสะอาดเพชรนะครับ ที่ร้านจะคัดเพชรที่ไม่มีตำหนิหน้าเพชรนะครับ ความสะอาดมีตั้งแต่ VS ถึง VVS นะครับ ประมาณนี้นะครับ ยกเว้นงานเก่างานโบราณนะครับ จะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ หมดทั้งมวลนะครับ พี่ๆต้องพิจารณาราคาด้วยนะครับ ที่ร้านขายสินค้ามือสองราคาถูกมากนะครับ จะนำไปเปรียบเทียบกับเพชรที่ติดใบเซอร์เพชรน้ำร้อยไม่ได้นะครับ ราคาต่างกันหลายเท่ามากนะครับ พี่ๆต้องพิจารณาราคาควบคู่ไปด้วยนะครับ ถ้าโชคดีที่ร้านได้สินค้ามือสองที่เป็นเพชรน้ำร้อยมาที่ร้านก็จะตี 96 97 ขึ้นหมดนะครับทุกชิ้นนะครับ แต่จากประสบการณ์นะครับ100ชิ้นแทบจะไม่เจอเลยนะครับ ถ้าเป็นสินค้ามือสองนะครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจแหวนเพชรวงนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ คลิปนี้ขออธิบายเพียงสั้นๆเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ